สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ถามมาด้วยความกลัวการไปขูดหินปูนขูดหินปูนครั้งแรกน่ากลัวไหมคะจะบอกว่าขูดเถอะไม่ว่าเราจะทิ้งไว้นานแค่ไหนรีบจัดการก่อนที่โรคมันจะไปไกลดีกว่าปกติแล้วเลือดออกเสียวฟันมีได้บ้างนะคะมีตรงไหนก็ยกมือบอกคุณหมอเป็นระยะระยะนะคะในครั้งแรกๆที่ขูดเราอาจจะไม่ค่อยชินนะอาจจะแบบยกมือถี่หน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าพอครั้งหลังๆอะค่ะยิ่งเราทำบ่อยๆทำเป็นประจำสม่ำเสมอหกเดือนครั้งสภาพเหงือกเราอะมันก็จะยิ่งดีกว่าตอนที่มีหินปูนเยอะๆมันก็จะเจ็บน้อยลงเรื่อยๆค่ะบางคนนอนขูดสบายหลับเลยก็ยังมีการได้เตรียมตัวพร้อมก่อนไปขูดเนี่ยทำให้การรักษาราบรื่นและมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้หมอมีคำแนะนำสำหรับคนจะไปขูดหินปูนมาฝากกันค่ะ คำแนะนำก่อนการจะไปขูดหินปูนนะคะไปทำนัดซะสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้สามารถใช้สิทธิ์ประกันสังคมเบิกเก้าร้อยบาทได้นะคะก่อนการไปขูดหินปูนรู้วันนัดแล้วระหว่างนั้นดูแลตัวเองดีๆอย่าให้เป็นโรคหวัดโรคทางเดินหายใจเพราะว่าวันที่ขูดเนี่ยเราจะอ้าปากแล้วก็มีน้ำพ่นจากเครื่อง มันจะมีน้ำในคอดังนั้นเราจะต้องอ้าปากแล้วหายใจทางจมูกนะคะถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่ทางเดินหายใจไม่โล่งอาจจะขูดหินปูนได้ลำบากนะคะวันที่ขูดแนะนำให้แปรงฟันก่อนไปเลยเพื่อคุณหมอจะได้เห็นว่าความสามารถในการดูแลช่องปากของเราเนี่ยมันแค่ไหนหลังจากที่แปรงมาแล้วพอขูดเสร็จคุณหมอจะได้สอนเทคนิคการทำความสะอาดได้เหมาะสมกับทักษะที่เรามีนะคะไม่ข้ามขั้นมากเกินไปจนแบบเราทำไม่ได้นะ คำแนะนำในระหว่างที่ขูดหินปูนเวลาที่ขูดคุณหมอจะมีเครื่อง suction คอยดูดน้ำดูดเศษหินปูนถ้ามีก้อนใหญ่ๆก็จะดูดออกให้นะแล้วก็บางทีคุณหมอก็จะให้ลุกบ้วนน้ำเป็นระยะนะคะแต่ถ้ามีช่วงไหนที่โอ้น้ำจะลงคอแล้วไม่ไหวจริงๆให้เรายกมือซ้ายขึ้นขอเวลานอกคุณหมอนะคะว่าไม่ไหวแล้วจะลงคอหรือถ้าเสียวฟันมากๆก็ยกมือบอกนะคุณหมอจะได้รู้ว่าอ๋อตำแหน่งเนี้ยมันมันเสียวฟันเยอะอะไรเงี้ยอาจจะหลบหลบให้ได้หรือว่าค่อยใช้เครื่องมือที่เป็นมือขูดแต่อันนี้ก็คือต้องดูนะว่าจะต้องใช้วิธีไหนนะคะ คำแนะนำสุดท้ายหลังจากขูดหินปูนตอนที่ขูดเสร็จแล้วทุกคนจะรู้สึกถึงกลิ่นเลือดเลยเพราะว่าเหงือกอักเสบเลือดมันออกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าหลังขูดไปเนี่ยปกติเลือดจะหยุดแต่ถ้าเกิดว่าใครยังมีเลือดออกมาจากเหงือกเป็นลิ่มเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่หายอย่าปล่อยจนข้ามคืนนะคะถ้าเกิดว่าเย็นแล้วรู้สึกเฮ้ยเลือดมันยังออกไม่หยุดเนี่ยกลับไปให้คุณหมอดูนะอีกเรื่องนึงคือเวลาที่บางคนเนี่ยโดยปกติหลังขูดปุ๊บเลือดก็หยุดแล้วล่ะกลับบ้านไปก็ก็คือหยุดแล้วเนาะแต่ว่าเวลากลับไปแปรงฟันนะคะให้แปรงให้โดนระหว่างเหงือกกับฟันเลยตรงรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันที่หินปูนมันชอบขึ้นน่ะแปรงปุ๊บปุ๊บ แล้วถ้าไม่เจ็บแต่เลือดออกนะคะไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปเลี่ยงแปรงตรงนั้นนะเพราะว่าเหงือกมันยังไม่หายทันทีหรอกเลือดมันออกอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะตกใจพอแปรงเลือดออกปุ๊บหนีไม่แปรงเลยไปแปรงที่อื่นปุ๊บไม่หายนะคะ <laughs> นะดังนั้นถ้าเกิดเลือดออกแต่ไม่เจ็บแปลว่าเราไม่ได้แบบแปรงแรงเกินไปแต่มันเป็นอาการเหงือกอักเสบนี่แหละก็แปรงไปเลยค่ะเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเนี่ยประมาณสองอาทิตย์เหงือกเราก็จะ firm ขึ้น firm ขึ้นแล้วก็หายเองนะคะอาการเลือดออกก็จะหายไปตามอาการเหงือกอักเสบที่มันหายนั่นเองหลังจากที่ขูดหินปูนไปนะคะคุณหมอมักจะแนะนำเราว่าอาเคสเราเนี่ยสักหกเดือนนะมาขูดทีนึงซึ่งหกเดือนนี่ก็คือเวลามาตรฐานที่คนส่วนใหญ่จะแบบดูแลตัวเองได้ก่อนที่จะเป็นโรคนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าบางคนคุณหมออาจจะนัดสี่เดือนพอมาดูละ หินปูนคุณอาจจะเยอะนะก็ต้องไปสี่เดือนถ้าคุณหมอนัดบอกว่า เออบางคนที่ไปหาหมอบ่อยๆดูแลได้ดีบางคนหมออาจจะยืดเวลาออกไปก็ได้อืมปีนึงมาดูก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณหมอไม่ได้บอกอะไรเลยนะก็คือประมาณหกเดือนนี่แหละเราก็นัดไปขอตรวจช่องปากขูดหินปูนเพราะเวลาที่ขูดหินปูนแล้วช่องปากมันสะอาดคุณหมอเขาจะเจอหมดเลยมีฟันผุมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูง่ายค่ะนะ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะใครคิดว่าข้อมูลดีมีประโยชน์กดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนได้เลยนะหมออยากให้คนไทยมีความรู้เรื่องฟันเรื่องดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ สอนดูแลฟันต้นทุนต่ำทำได้จริงโดยหมอเจหมอฟันลงจอนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยโดยเฉพาะเรื่องการดูแลตัวเองนะคะเพจหมอฟันลงจอยังสนับสนุนให้ทุกคนเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ทั้งในกลุ่มใน inbox ในแฟนเพจใน YouTube แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ